พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรและปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้อย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกปี ที่สำคัญยิ่งพระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินมายังมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีแห่งนี้อันเป็นเสมือนสายใยความผูกพันระหว่างประสบกนิกรชาวใต้และสถาบันพระมหากษัตริย์นำมาซึ่งความรู้รักสามัคคีและอำนวยประโยชน์สุขให้กับชาวใต้อย่างยั่งยืนณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับภาคใต้และระดับประเทศครั้งที่ 16 วันนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดอิหม่ามและโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ ทรงยกย่องและทรงชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของอิหม่ามในการสอนศาสนาให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของชาติให้ดียิ่งขึ้นความว่า
หน้าที่ของผู้นำศาสนา กับครูผู้สอนวิชาต่างๆในโรงเรียนนั้น มีจุดหมายสำคัญตรงกันอยู่คือมุ่งที่จะสร้างความดีความเจริญ ให้แก่บุคคลและสังคม ส่วนรวม งานของกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหมัม ผู้ทำหน้าที่แนะนำสั่งสอนหลักธรรมของศาสนา ให้แก่อิสลามิกชน กับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ซึ่งทำหน้าที่ให้การศึกษาอบรมเยาวชนให้ถึงพร้อม ด้วยความรู้ในหลักวิชาและหลักธรรม จึง ถือได้ว่าเป็นงานสร้างสรรค์อย่างแท้จริง หวังว่าทุกท่าน จะภาคภูมิใจ และเต็มใจยินดีที่จะร่วมมือร่วมแรงกัน ดำเนินงานอันทรงคุณค่านี้ต่อไป เพื่อความเจริญก้าวหน้าและความผาสุกร่มเย็น ของประเทศชาติและประชาชนพร้อมทุกส่วน
และนับเป็นช่วงเวลาแห่งความปิติและความสุขยิ่งของประสบกนิกรชาวจังหวัดปัตตานีและจังหวัดใกล้เคียง เมื่อหน่วยแพทย์พระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยกองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังกรมแพทย์ทหารบกร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุขในจังหวัดปัตตานีทำการตรวจรักษาประชาชนโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางสาขาต่างๆ ได้นำเครื่องมือทางการแพทย์เฉพาะทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานคือเครื่องตรวจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูงสำหรับตรวจหัวใจเครื่องตรวจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงสำหรับตรวจภายในช่องท้องและเครื่องตรวจเฉพาะทางโสต สอ นาสิกสำหรับตรวจภายในช่องหูคอและจมูกมาตรวจดูแลสุขภาพประชาชนได้อย่างทั่วถึง
ทั้งหมดวันนี้เป็นเครื่องมือที่พระองค์พระราชทานมา ซึ่งเป็นการพระราชทานที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์กับคุณหมอ มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชน มีประโยชน์กับทุกคนโดยเฉพาะการวินิจฉัยประสิทธิภาพในการดูแลโรคในการดูแลจริงๆ เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ให้กับพี่น้องชาวปัตตานีอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทั้งสองพระองค์ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการสืบสานรักษาและต่อยอดด้านการแพทย์และการสาธารณสุขสืบต่อจากสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีหน่วยแพทย์พระราชทานสำนักพระราชวังได้เป็นที่พึ่งและความหวังให้กับประชาชนพื้นที่ห่างไกลที่เจ็บป่วยยากจนขาดโอกาสเข้าถึงการรักษา วันนี้สามารถเข้าถึงการวินิจฉัยโรคได้อย่างรวดเร็วและได้รับการรักษาส่งต่อไปรักษาในโรงพยาบาลที่มีขีดความสามารถสูงขึ้นโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางสาขาต่างๆด้วยเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ที่มีประสิทธิภาพสูง พร้อมกันนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้ป่วยไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์พระราชทานค่าใช้จ่ายทั้งในด้านการตรวจรักษาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ดังเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณทรงมีพระเมตตาแก่ศิรพัฒสอนทองจันทร์ผู้ป่วยประสบเหตุจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้ต้องสูญเสียคนในครอบครัวอันเป็นที่รักและอยู่ในวัยกำลังศึกษาเล่าเรียน ทั้งสองพระองค์ทรงรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และได้รับการตรวจรักษาอย่างดีและต่อเนื่องที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจนสามารถเดินได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยพยุงเวลาเดิน ปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1ทั้งสองพระองค์ได้ทรงปัดเป่าความทุกข์ร้อนเหมือนชีวิตเกิดใหม่ได้อีกครั้ง โครงการหน่วยแพทย์พระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นับได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุขที่พระราชทานแก่ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า ทรงสานต่อและถักทอสายใยความผูกพันระหว่าง สถาบันพระมหากษัตริย์กับประสบนิกรชาวใต้ให้ดำเนินต่อไปได้อย่างมั่นคง
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ และที่เห็นอยู่นี้นะคะคือเหล่าเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลจังหวัดปัตตานีค่ะและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนจังหวัดปัตตานีในครั้งนี้นอกจากทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆแล้วนะคะทางด้านการแพทย์การสาธารณสุขทั้งสองพระองค์ได้เป็นขวัญและกำลังใจทำให้เหล่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้มีความมุ่งมั่นที่จะดูแลประสบกนิกรของพระองค์ทางด้านสุขภาพอนามัยเป็นความสุขที่ยั่งยืนใต้ร่มพระบารมีของพระบรมราชจักรีวงศ์ตลอดไปสวัสดีค่ะ